ลูกสาวพ่อ ละออพองพัก เป็นลูกสาวยักษ์คนทักว่าน่ารักเหลือแสน ใครมาเที่ยวจีบพอจะทีบตีโดยไม่พลองหัวแล่น แล้วกูจะถือให้เบลและมันเล่นหลดเหยียบ แล้วไม่เสียบทำเล่นอย่าง เคยทำตาคว้างคว้างและไปขวางด้วยไม้พลองหัวแล่นและกูได้เอ๊ะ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 และกูได้เอ๊ะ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  ลูกสาวพ่อละอห้ามนัก หน้าผากกว้างปากแดงแก้มใสไหลสิวฟ้า ดูหน้าประถมนมมหาลัย รูปล่างไหลไหลไหลคุ้มคน ต่างล่างบนคนข้าลั่นออกว่าแล้วยาไม่มีดูดีจังเลยเวนเฮ้ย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  ลูกสาวพ่อ ละออแก้มแดง ใกล้มาแล้งคอแต่งพอจะแกงหัวหลด พอที่คลดให้มันติดนวด แล้วเที่ยวอวดเจ้าบ้านมามุ่ง คำลงเอาลูกเคยเข้ามุง หมดเรื่องยุ่งเห็นมุงยับหวยหวย อีช่วยมือแม่มาเล่ และกูเด้เอ๊ะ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 และกูเด้เอ๊ะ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  ลูกเจ้าโผละออแก้มแดง ใกล้มาแล้งพอจะแกงหัวหลด พออีคลดให้มันติดนวด แล้วเที่ยวอวดเจ้าบ้านมามุ่ง คำลงเอาลูกเคยเข้ามุง หมดเรื่องยุ่งเห็นมุงยับหวยหวย พออีช่วยมือแม่มาเล่ แล้วกูเด้ แล้วกูเด้ ช่วยมือแม่ว่าแล้วกูเด้ แล้วกูเด้
แล้วกูได้ แล้วไม่รู้โลกเศร้ามึงหรือเบอร์ใด โลกเศร้าก็ยังมาเรียงไหมใส่กูล่ะ ทำเท้าแล้วว่าลาน มึงว่าใครว่าลาน ว่ามึง แล้วไปเนี่ยว่ามึงแล้วไปอย่าว่ากู ก้าวตาหน่อย ก้าวไปจ้องก้นเขา รู้จักกันมานานเนี่ย ไม่ปลือเราโลเล่นกันได้คนหัวลานกับหัวลานแย่งไอ้หัวลานไม่ปลือไม่โกรธถ้ามึงแต่ว่ามันแล้วมึงตกตบมึงว่าแล้วมึงได้ตกตบ ว่าไปนั่นเนี่ย ไม่ปลือคนหัวลานว่ากันเองได้ ใช่ไหม เอาวันนี้เราลูก มาก็มาพอไปไหนก็มาทำไรตุลาไรอ่ะ หนูว่าจะไปเดินป่าค่ะคุณพ่อ ปลือไปเดินป่ามันอยู่บ้านดีๆไม่เอา เพื่อได้เจอแม่ค่ะเอา แม่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนหนู เพื่อได้เจอแม่คงทิ้งหนูไว้ในป่า พ่อไปเจอหนูจากป่า แม่คงจะอยู่ในป่าแถวในป่านั่นแหละก็แล้วแต่มึงก็กันนั้น ไปก็ไปไปดี มีอะไรก็เรียกหาพอทันที พอจะได้ยิน ไปใน8 ลี้ 10 ลี้นี่ ว้า ลอยว่า8 ลี้ 10 ลี้เขา ได้ยิน โอ้ ก็ไม่ปลื้อ ก็ไปลูกไป ก็พ่อ หนูลาแล้วครับพ่อครับไปพี่หนูนุ้ยครับ ครับกาวาย ผมไปเป็นเพื่อนน้องเขาน้องคุณนี้กับ ผมไปดูแลโลกไว้ดีๆกับผมดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง ดูแลแต่ภายนอกนะ กับผม ห้ามแลทะลุเสื้อผ้า ไม่ได้กีดกับผมปะนันคือเด็กกับโลกกับล้านกับลูกกับล้านปะนันนะ จริงอะ ครับผมถ้าคนอื่นไม่เนียน กลับไปก่อนนะครับครับ ไป เราก็รู้จักกันมานานน้ำใจเพิ่งรู้จัก ครับ ครับก็ไปแกก็ครับ เพื่อที่ ออกหรือไม่ แต่ผมมีตรงใจละกิดนี่ ตรงใจได้กู ตรงใจว่าป่านั้นเนี่ย เด็กคุณแกมาเลี้ยงไงมา กูแกมาจากเชิงเขาจากเขา แล้ว มึงโลภเรือ ว่าเด็กลานออกว่า เหยียดแรงนี่ กูไม่โลภเรือกูโลภยักมาตั้งแต่เด็กโลกกูเลี้ยงกับมือตั้งแต่เล็กๆนู่น แล้วมันย่อยมึงไม่ไปโลภเรือลานออกว่าลานออกว่า คนก็ตรงใจก็ตามอยู่นี่ มึงไงตาม แล้วกูตามมัน เปลือ แล้วมึงยบเล่เด็กปลือนี่มึงอย่าเตะตา กูไม่ได้เตะ ไม่ได้เตะมึงยบเล่ปลือแล้วโลปลือนี่ว่าลั่นออกว่าก็เด็กไม่ลั่นออกว่า กูต้องใจ มึงต้องใจแรกกู แล้วกูเด็กกูอายุที่เนี่ยอายุที่8แล้วกูไม่ได้เล่มันแล้วที่8ที่9แล้ว กูเล่มันอายุเล็ก13 14นู้น เรือมึงยบเล่เด็ก ไม่ ก็เด็กมัน อย่างว่าแล้วพอถึงเวลาแล้วมันก็ไอ้นั้นมันมาแหละอะไร หรือดูแล้วไม่รู้จัก ถึงมันกับแม่มันก็ไม่ แม่ไม่ทำเปลือ ก็มันวิ่งเปิดมากูเลย ว่าพอ นู่นเป็นไรไม่รู้ เลือดไหลเต็มนี่กว่าห้าวได้ตีแล้วกันนั้น แล้วถึงทำเปลือกันนั่นนะ กูก็ไม่เลยทำเปลือ แต่แรกก็ได้คนโบราณก็ได้เอาปอดอุดไว้ ไหนโยงอะไรอุดนิ้วชี้ผมบาด ก็กูก็ไปตั้มเพื่อนอยากกูนะ เจ้าอยากใจต้องใจนี่เลยค่ะ ไอ้เลยนะไอ้แบบขาดเชือกกันนั่นแหละ แบบขาดเชือกไอ้แหลกโบราณนั้น ถึง นายโยก็ไม่จ่ายนั่นนะ ก็จ่ายเสียบมังเรียบไรมังนายโยถึงอันนี้นะไม่ได้แล้วแต่นี้จ่ายอยากไปมึงเข้าใจไหม แต่ถึงทำเรือ กูไปตามเพื่อนๆนะพอกูก็ไม่เคยมีเมียกูไม่จะโลนี่ว่าก็จ่ายเรือ อันละ ถึงกับ ทำเรือ ว่ากูก็เอาอันนั้นก็ว่าต้องจ่ายปันนี้ปันนี้กูก็ไม้เด็ก ใจอันเดียวเต้าเต้นกันนี่ปนกางเกงปุ้มปุ้งปุ้งปุ้งก็ มันกินแล่แต่ว่าแล้วเลยที่มันเต้าเต้าเต้นเต้นดันปูนขึ้นมัน ไอ้ แล่เปล่ากางเกง ว่าแล้วเลยเกินโควต้า แล้วไม่เกินเปลือ ไม่ใจก้องเจ้ามนุษย์แต่ก้องยักษ์ มึงกินแล่นั้นก้องยักษ์เต่าไหน จริงการนั้นก็ดี ถึงง่าก้อง เจ้ามนุษย์แต่นี้งาไม่ต้องใจก้องยักษ์มึงรู้ไหม ถึงว่ามันเต่าเต้นกัน ไอ้ตรงใจไหม ไอ้เลวแต่ว่ามันอันนี้ว่ามึง ไปเห็นก้องเด็กพนันแต่ว่าวันลานว่า แล้วก็มันเปิดให้กูเร่กูตะมือโล แล้วก็มันไม่พอมันเลยไม่เคยเล่เอาแม่มันก็ไม่ แล้วก็ เงี้ยแล้วกันนี่ก็กูเม้นเปลือกูโลเปลือ เอาเดี๋ยวถ้าไม่เปิดให้กูเล่เปิดให้เคยเล่เปิดให้มึงเล่ เอาเชี่ย อันแหละเบื่อเลยขนาดมึง ไปจ้ะ ได้รวยดีกัน ได้รวยลูกลูกลูกไม่ลูกลูกล้านล้านนะ ไปละกูเสียใจได้ ไปขอบคุณมากไอ้ทิ้ง ไอ้บอก ไป